ช่วง Madame Tuang Cuisine สนับสนุนโดย McCormick เครื่องเทศคุณภาพ
ช่วง Madame Tuang Cuisine ค่ะ วันนี้ Madame Tuang ขอนำเสนอเมนูที่คุ้นเคยของคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะนำความคุ้นเคยค่ะของเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ มาดัดแปลงทำให้มีความทันสมัยเหมาะกับยุคนี้มากขึ้นนะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่วันนี้ของ Madame Tuang ค่ะ จะใช้เครื่องเทศที่เรียกว่าเคจุนค่ะ เจ้าเครื่องเทศเคจุนเนี่ยค่ะ มีส่วนผสมจากใบไทม์นะคะ แล้วก็จะมีกระเทียม มีผงปาปริก้า แล้วก็สมุนไพรอย่างอื่นก็มีอีกค่ะ อย่างเช่นพวกเซอรี่เป็นต้นค่ะ ผงของเคจุนเนี่ยค่ะ มีความหอมเรียกว่าเฉพาะค่ะ หอมแบบเครื่องเทศค่ะ สามารถที่จะนำมาใช้ปรุงอาหารสำหรับไก่ก็ได้ ซีฟู้ดก็ดีค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็โรยเคจุนลงไปเล็กน้อยค่ะ ก็จะทำให้เฟรนช์ฟรายเนี่ยมีความหอมของเครื่องเทศเพิ่มขึ้นค่ะ เป็นวิธีที่ทำให้อาหารอร่อยเพิ่มขึ้นอีกง่ายๆค่ะ วันนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใส่ผงเคจุนค่ะ เทคนิคเคล็ดลับในความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ เชื่อไหมคะว่าจะต้องใช้น้ำมันไก่นี่แหละค่ะ น้ำมันไก่ก็ง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมเราซื้ออกไก่มาใช่ไหมคะ เราก็แยกส่วนของหนังไก่ออกมาค่ะ แล้วก็เจ้าส่วนของหนังไก่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาแยกไปเจียวเพื่อได้น้ำมันไก่ก่อนใช่ไหมคะ เราเอาอกไก่ค่ะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ได้เนื้ออกไก่แล้วค่ะ คุณผู้ชมเราก็หมักค่ะ การหมักเนี่ยทำให้เจ้าอกไก่ของเราค่ะ มีความหอมเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ความนุ่มไม่กระด้างด้วยค่ะ เราก็จะปรุงรสค่ะ ด้วยซีอิ๊วเล็กน้อยค่ะ ซอสปรุงรสถั่วเหลืองเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็แป้งค่ะ แป้งอันนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นแป้งข้าวโพดหรือว่าเป็นแป้งมันสำปะหลัง หรือว่าเป็นแป้งมันฮ่องกงที่ทำจากมันฝรั่งก็ได้ค่ะ เราก็จะใส่พริกไทยค่ะ พริกไทยแบบนี้ค่ะ เป็นพริกไทยที่เรียกว่าบดกันสดๆ ให้ความหอมค่ะ สามารถที่จะเลือกเกล็ดหยาบหรือเกล็ดละเอียดได้ตรงฝาเลยค่ะ สะดวกมากค่ะ เกลืออีกเล็กน้อยค่ะ เกลือตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าอาหารอร่อยค่ะ อยู่ที่เกลือด้วยค่ะ เพราะว่าเกลือที่ทำจากดอกเกลือนะคะ เรียกว่าเป็นเกลือที่มีคุณภาพค่ะ และดอกเกลือที่มีคุณภาพของโลกนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ เราก็บดเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นค่ะ ผงเคจุนค่ะ ให้ความหอมแล้วก็รสชาติที่เรียกว่าอีกหนึ่งมิติค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่วันนี้ค่ะเราคลุกเคล้ากันเอาไว้ค่ะจากนั้นค่ะคุณผู้ชมเหยาะน้ำมันพืชอีกเล็กน้อยค่ะ สามารถที่จะหมักไก่แบบนี้ค่ะเข้าตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็เอามาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่สุดแสนอร่อยได้แล้วค่ะเอาละค่ะมาถึงเวลาที่เราจะผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วค่ะกระทะร้อนเล็กน้อยค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะแล้วคุณผู้ชมค่ะที่ Madame Tuang บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่อร่อยค่ะจะต้องมีน้ำมันไก่ค่ะทำง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมเอาหนังไก่เนี่ยลงไปเจียวเลยค่ะเพื่อให้ได้ความหอมค่ะจริงๆแล้วคุณผู้ชมเวลาก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะสิ่งที่ทำให้อร่อยค่ะก็คือความหอมของน้ำมันไก่แล้วก็คุณผู้ชมถ้าใช้กระทะเหล็กได้ค่ะยิ่งดีเลยค่ะจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเราหอมค่ะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นวันนี้ค่ะนำเสนอแบบที่ใส่ผงเคจุนค่ะคุณผู้ชมลองไปดูนะคะว่าจะได้ความอร่อยแบบคุ้นเคยแต่มีความแตกต่างค่ะค่ะเราก็ เทน้ำมันไก่ ออกอีกเล็กน้อยค่ะเหลือน้ำมันในกระทะไว้สักนิดหน่อยค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้กระเทียมพอหอมค่ะแล้วก็เจ้าอกไก่ที่เราหมักเอาไว้ค่ะ และตอนนี้ค่ะใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปเลยค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเราจะต้องไปขยี้ให้เขาออกมาไม่เป็นปึกนะคะแล้วก็ใส่ผงเคจุนลงไปเพิ่มอีกค่ะผงเคจุนจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ในวันนี้ค่ะมีรสชาติมีความหอมที่เพิ่มขึ้นค่ะพริกไทยลงไปอีกเล็กน้อยค่ะปรุงรสค่ะด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะหรือคุณผู้ชมที่ชอบใช้น้ำปลานี้ก็ไม่ผิดนะคะเราเพิ่มความอร่อยอีกนิดค่ะด้วยปลาหมึกแช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมเราก็โกยเจ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ผัดเนี่ยค่ะขึ้นไปแอบแอบเล็กน้อยค่ะใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึงค่ะตอนนี้ถึงเวลาใส่ไข่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราจะยกเอาเจ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้พลิกกลับมานี้เลยค่ะ เราปล่อยทิ้งให้ด้านของไข่ค่ะมีความเกรียมนิดๆค่ะแล้วหลังจากนั้นค่อยกลับด้านอีกข้างค่ะค่ะหลังจากที่ไข่ของเราค่ะเกรียมเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้จัดเสิร์ฟค่ะพร้อมกับผักกาดหอมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เคจุนค่ะเมนูที่ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยนะคะ Madame Tuang ภูมิใจนำเสนอในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบค่ะ